วัดถ้ำโพธิสัตว์ จังหวัดสระบุรีนะคะ เราจะขึ้นไปไหว้พระกัน มีจ๋อด้วยนะคะ มาต้องระวังลิง
อยู่บนต้นไม้แล้วเนี่ยอยู่บนต้นไม้
อยู่บนต้นไม้
น้องยุ้ยมันสนใจบนหัวน้องยุ้ยมันตามจริงๆนั่นเลย
เอออยู่บนกิ่ง
มันตาม สนใจ
เนี่ยอยู่บนกิ่ง
มีธารน้ำนะ สวยจังเลยไหล
ร่มรื่นเย็นสบายหมดเลย น่าอยู่ที่สุด ด้านหน้าด้านหลังและด้านหลังคือตรงไหน นู่นเหรอ
หอมมากเลยดอกสาระ มา acting หน่อยสิ
หอมไหม
หอมพี่หญิงหอม ลองโน้มกิ่งลงมาก็ได้ เมื่อกี้ยุ้ยโน้มกิ่งมาหอมหอม เดี๋ยวยุ้ยถ่ายภาพนิ่งให้ ร่วงเองค่ะพี่
ดอกตรงนู้นสวย
กลิ่นหอมดอกไม้ กลิ่นโชยมาเลยกลิ่นดอกสาระ
อุ้ยชอบอุ้ยตกแตก
มันโรยเองพี่ มันถึงเวลามันก็จะร่วงค่ะสาระ
ดอกใหญ่
อุ้ยดอกมันหอมนะ เนี่ยกลิ่นโชยมาเลยอ่ะ
นี่
หอมจริงอ่ะ
ดอกเบ้อเร่อเลยอุ้ยนี่ก็สวย
หอม
อุ้ยนี่ก็สวย
หอมหอมหอม หอมจริง
ที่กินยาก
หอม นี่ไง
หอมพี่สาระ
อ่อน
หอมหอม
เนี่ย
พอ
ดอกไม้ใน
ตอนปล่อยมือไปแล้วหอมมากนี่นี่นี่สองช่อเลยสองดอก
ใช่สองดอกนะ
โอ้โหสุดยอดสองดอกเลย
นี่ไง
โอ้โหสองดอก
เอามาทัดหูหน่อยไหม
หอมหอมอ่อน
มันไม่มีก้าน หอมอ่อนๆอ่ะ
ใช่หอม
หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆหอมชื่นใจ
หอม
หอมหอมแบบไม่เคยไม่มีกลิ่นแบบนี้มาก่อน
หอมกลิ่นโชยไปทั่วเลยอ่ะกลิ่นหอมโชยทั่วเลย
แปลกๆเนอะ
กลิ่นคล้ายๆตะไคร้อยู่เหมือนกันนะ กลิ่นคล้ายๆตะไคร้นะ
นิดเดียวแต่หอมกว่า
นี่
หอมกว่า
นี่ไง พระพุทธเมตตา พระพุทธเมตตาธรรมนะคะ เราจะข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เรามาดูพระพุทธรูปแล้วเราก็จะไปดูข้างในกัน ว่าตรงข้างในนั้นเป็นอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่ของวัดเขาบอกว่าให้เราเข้ามาชมได้ แต่ตอนนี้ถ้ำโพธิสัตว์น่ะ เขาปิดอยู่เพราะเขาว่ากำลังปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ อีก3 เดือนถึงจะเปิดค่ะ ตอนนี้เราก็มาเที่ยวกราบพระก็ในช่วงเดือนกรกฎาค่ะ บอกอีก3 เดือนถึงจะเปิดนะคะ เจดีย์นี่สวยจังไม่ใช่เจดีย์เป็นวิหารเล็กๆ สวยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าเขาให้เราเดินได้ สาธุนะคะ ขออนุญาตค่ะ อ๋อมีสิงห์นะคะ เป็นนกนะคะ นกแต่หน้าสิงห์ เท้าเป็นสิงห์ น่าจะเป็นสัตว์ใน วรรณคดี อันนี้เขาปิดนะคะ เราก็จะเดินรอบๆ มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นดอกพิกุลค่ะ ดอกพิกุลนะคะ ต้นใหญ่มาก
ข้างก็เหมือนพระจีนยืนยืนแล้วข้างนู้นก็ยืนยืนยืน
เป็นจินตนาการนะคะ บางคนมองก็บอกว่าเหมือนพระนะคะ
เนี่ยน้องยุ้ยเขาแนะนำ
เห็นไหมคะ เนี่ยเหมือนพระ
ถ่ายขึ้นไปแล้วก็ถ่ายลงมาที่มันเก็บเขาบอกงั้นที่บอกข้างหลังข้างหน้าให้เก็บแบบนี้
ต้องมาถ่ายตรงนี้
ให้ถ่ายขึ้นไปให้หมดเก็บมองเป็นพระจีนอ่ะเหมือนเลยเห็นไหม
วัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะ วันนี้ถ้ำปิดนะคะ
น่าจะมองเห็นไหม
ใช่ อยู่ด้านหลังคิดว่านะ อย่าไปเรียกมันไอ้บิง เรียกเดี๋ยว พญาวานอนมากันเต็มเลย
เนี่ยที่บ้านมันเงียบ มันไม่เรียกไม่กล้า
ถ้ำโพธิสัตว์เราก็มาถ่าย โอ้สวย
เนี่ยด้านนี้
มีต้นไทรนะสวยจัง
สวยด้านนี้
วัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะ วันนี้เรามาไหว้พระกันค่ะ
ช่องอ่ะแขก
อันนี้คือต้นไทรนะคะ ต้นใหญ่มาก กิ่งก้านสาขากางออกไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบๆให้ดูต้นไทรกันนะคะ ต้นไทรนะคะ ต้นไทรใหญ่มาก เล็กๆ แต่สะดวกก็รถจอดข้างนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาได้นะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นภูเขานะคะ มองดีๆเขาบอกว่าจะเห็นเป็นพระพุทธรูปนะคะ แล้วแต่จินตนาการนะคะ เขาก็ปิดบางส่วนนะคะ อย่างถ้ำเขาก็ปิดอยู่นะคะ เราจะมาดูถ้ำพระโพธิสัตว์ปิดอยู่ค่ะ ซ่อมแซม 3 เดือนนะคะ ถึงจะเปิดได้ ของวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในโบราณสถาน ถ้ำพระโพธิสัตว์สถานที่บำเพ็ญ สมถวิปัสสนากรรมฐาน จงสงบนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างใน อันนี้ก็มีชื่อของวัดนะคะ สมัยทวาราวดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันดู เพื่อเราเดินเข้าไปข้างในแล้ว เราก็กลัวลิง ร่มรื่นจังเลย น่าจะไม่มีใครมานะคะ ก็มีเรากับเพื่อนเราที่มา ป้ายอะไรไว้บ้าง เวลาเข้าชมถ้ำเนี่ยก็ 8:30 ปิด 16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็นนะ แหล่งเรียนรู้ถ้ำธรณีวิทยา ระบบน้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูถ่ายหน่อย นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วตรงนั้นก็เขียน อันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ เข้าไปถ่าย
เห็นไปแล้วใช่ไหม
เขาให้ประโยชน์นะ เขาให้ประโยชน์นะคะนี่ แล้วก็อธิบาย เอาไว้นะคะ มันจะมีภาพเขียน เป็นภาพอะไรเอ่ยข้างบนเราก็ไม่ได้เข้าไปคิดว่าข้างหน้าจะต้องมาใหม่อีกแหละ จะมีรูปพระพุทธเจ้าประทับนั่งห้อยพระบาทนะคะ
เฮียขึ้นไปดูไหมเฮีย เดินขึ้นมันไปเฮียไป
น่าจะเป็นองค์นี้นะคะ ห้อยพระบาทสมัยทวาราวดี เนี่ยค่ะเขาจะมีอธิบายไว้นะคะ ปิดนะ แต่เราก็ขึ้นไปดูแค่ปากถ้ำนะ อันนี้ทางขึ้นค่ะ เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ อ่านแล้วประทับใจจังเลย เป็นโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่า ควรจะช่วยกันรักษาไว้ ถ้าขาด อุ้ยมีลิงมา เรากลัวจัง <laughs> มันแอบด้วย สุโขทัยอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราจับ เฮ้ยน่ากลัว ตัวใหญ่มาก <laughs> เราขึ้นไปข้างบนก่อน เพื่อเราขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้ยต้นนี้ใหญ่มาก เขาปลูกต้นไม้ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มาก เป็นไม้โบราณเลยอะ ปลูกผ้า สามสีไว้นะคะ สาธุค่ะ อุ้ย เป็นตาไม้นะคะ แบบนี้เขาเรียกตาไม้ อันนี้ก็เป็นกุฏิพระนะคะ คิดว่านะ มีห้องน้ำห้องท่านะคะ สะดวกสบายมากเลย ท่านก็ทำไว้ให้โยมที่มานะคะ หมายชอบใจต้นไม้ต้นนี้จัง ไม่รู้ต้นอะไรนะ แต่ใหญ่โตมาก อันเขาบอกว่าพระท่านฉันมื้อเดียว ก็บิณฑบาตกลับมาแล้วนะคะ ตรง ขาวๆที่ขึ้นไปเนี่ยเป็นบันไดนะคะ แต่เขาปิดถ้ำ ลัดเลาะศาสตร์ระบบน้ำ พระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีนะคะ16 ข้อควรรู้ก่อนเข้าถ้ำ อันนี้เขาปิดนะคะ เขาปิดไม่ให้ขึ้นนะคะ เนี่ย จะเปิดอีกทีนะ อ๋อ ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมถึง 7 ตุลา 68 นะคะ เขาถึงจะเปิดนะคะ ตอนนี้ซ่อมแซมอยู่ น่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงเนี้ย
ข้างล่าง
ใช่ เป็นหินที่เกิดขึ้นเองหรือเปล่าเนาะพี่หญิงนะ เนี่ยแปลกมากคุณดู อันนี้แปลกมาก อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เห็นไหมคะมีน้ำตก เป็นน้ำตก
เฮียน้ำตก
น้ำตก น้ำตกธารเล็กๆ เพราะที่นี่น่าจะมีป่าไม้เยอะ แล้วยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนด้วย เนี่ยตรงนี้เดินได้ด้วยนะ ตรงนี้เดินได้พี่หญิง มีปลาด้วยนะคะ นี่มีปลาเต็มเลย คนมาเที่ยวชมได้เลยนะคะนี่ ร่มรื่นมากเลย วัดถ้ำโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีนะคะ เนี่ยเราก็จะเดินไปดูต้นน้ำของ ตาน้ำนี้นะคะ ว่ามาจากตรงไหน ดู ที่เขาขึ้นไปดูว่าต้นน้ำมันอยู่ตรงไหนกันนะคะ เขาขึ้นได้สองทางนะคะ ตรงนู้นเดินขึ้นมาตรงสะพานปูน หรือว่าจะเดินขึ้นแบบทางนี้ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นต้นน้ำตกนะคะ ที่ไหลออกมา เนี่ยค่ะ น้ำตกที่ไหลลงมา อันนี้น่าจะเป็นต้นน้ำตกนะพี่นะ
ได้แค่นี้นะ ที่เขาต่อสาย ต่อไปได้
นอกจากบนเขาลงมาหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ต้นน้ำตกนะคะ พี่หญิงเดินขึ้นไปได้นะ เดินขึ้นไปดูไหม เราก็จะเดินขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นหิน เนี่ยต้นน้ำมันก็ ออกมาอย่างนี้นะคะ มีน้ำด้วยเขาน่าจะเอาน้ำไปใช้ เพราะข้างบนเนี่ยมีป่าไม้นะคะ น้ำก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ก็เลยน้ำอาจจะเยอะ มีแต่หินก้อนใหญ่ๆนี้เขาก็ทำทางให้เรา เดินที่เขากวักมือเรียกเราก็ขึ้นไปดู นะคะน้ำไหลออกมาตามจากซอกหิน
นี่สลักจอพลออยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอที่5นะ
นี่ป้ายอยู่ตรงนี้บอก นี่ป้ายตรงนี้บอก แล้วคือสลักอยู่ตรงนี้
พระปรมาภิไธยจปร
นี่ไง เออ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจารึกวันที่
นี่ไงจปรอยู่ตรงนี้ เราตกมาให้มันนี้ค่ะ
20 ธันวาคม พ.ศ.
สลักไว้ตรงนี้
2439 ร.ศ. 115 ณวัดท่าโพธิสัตว์หมู่ที่
นี่สลักไว้ตรงนี้
10 ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
นี่ตรงนี้มันดี
ของจอป่ะ ของจอ
เหมือนจอไม้กรอบนะมันจอกรอบ
รอ
จอพล
จปรนะคะ ตัวนี้เป็นจอนะคะ
เห็นชัดไหม อ๋อในจอจานปอลอ
จอจาน เนี่ยปร
เห็น76
ไม่รู้อะไร
ใช่
เห็น76
ถ้าใค
เห็นเลข 76
รชอบหวยก็จะมาตีเป็นหวยได้นะคะ ตีเป็นซื้อหวยลอตเตอรี่ อันนี้จะเป็นทางแบบเข้าไปในถ้ำที่
เออนะ เออ
ท่านนะแหล่งน้ำแหล่ง
น้ำไหลออกมา ใช่เป็นแหล่งน้ำ
เออ
ต้นน้ำเลย
เพราะมันขึ้นไปมันก็เป็นแบบต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ
เออ
เป็นภูเขา
นี่
นะเห็นจอปลออ๋อนั่นไงเรียงกันเลยเนี่ยจอปลออ่ะ
ใช่เป็นภูเขาข้างบนนะคะ
จปรเรียง
นี่ไง เรียงกันเนี่ย
เป็นสถานที่ในหลวงรัชกาลที่5ท่านเคยมา
จอ
ประทับอยู่ที่นี่นะคะ
นี่
อันนี้เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะที่ไหลลงมามันจะเป็นถ้ำเข้าไปด้วยนะคะ
จอปลอก็คือ
เห็นไหมคะ
จะไม่ใช่46
ไปข้างใน
มันไม่แค่
อันนี้เป็นแหล่งน้ำแล้วก็จะมีปลานะคะมีปลาถ้ำค่ะเขาเรียกปลาถ้ำ
อ๋อเห็นแต่
แล้วก็จะไหลไปข้างล่างนะคะ
มันไม่ชัดเลย
11โมง10 6 นาที เดี๋ยวตรงนี้
เราได้ขึ้นมาดูแล้วนะคะถ้ำโพธิสัตว์เขาปิดอยู่นะคะแต่เราก็ได้มาเห็นถ้ำ ต้นน้ำนะคะต้นน้ำของน้ำตกว่ามาจากตรงไหนมาจากตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะต้นน้ำเนี่ยค่ะออกมาจากถ้ำนี้แล้วเราก็ได้เห็น พระปรมาภิไธยตรงนี้นะคะ ในหลวงรัชกาลที่5ท่านเคยมาถ้าอยากเห็นต้องเข้ามา ต้องมาเที่ยวเองนะคะมาเที่ยวดู เนี่ยค่ะจปรค่ะจปรขอโทษนะคะสลักพระนามไว้ว่าจปรแล้วก็มีป้ายบอกไว้ด้วยนะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่5นะคะท่านเคยเสด็จมาตรงนี้นะคะแล้วท่านก็จารึกพระนามท่านไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะเราก็เดินออกไปเลย เราก็ได้ขึ้นมาดูต้นน้ำแล้ว ร่มรื่นนะคะถ้าใครมาก็อย่าลืมมาวัดนี้นะคะดีมากเลย อันนี้ก็เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากข้างบนนะคะไหลไปถึงนู่นเลยค่ะ นะคะ สวยค่ะสวยมากร่มรื่นมากด้วย อันนี้คือน้ำตกนะคะ ของวัดนะซึ่งไหลไปตรงนู้นเลยนะคะนู่นนะคะเห็นไหมคะไปสุดนู่นเลยนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของวัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะจังหวัดสระบุรีค่ะเราก็มากับพี่ๆกันนะคะคนสองคนพี่เขาก็มายืนดูน้ำตกสวยมากนะคะน้ำตกพี่เขาชี้ให้ดูแล้วเราก็ขึ้นไปดูต้นน้ำข้างบน ทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้ำโพธิสัตว์นะคะ ถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะ นะคะที่เขามาถ่าย
ที่เปิดให้ดู
เขาก็ไม่ได้เปิดถ้ำโพธิสัตว์ อันนี้เป็นต้นน้ำนะคะ ต้องเดินเข้าไปข้างบน แล้วก็มีจารึกว่าจปรด้วยนะคะ เป็นพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 5 นะคะจปรค่ะ อันนี้น้ำก็ อาจจะลงไปสู่ข้างล่างนะคะ ใครมีโอกาส มาสระบุรีก็มาแวะได้นะคะ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เขาก็ทำเป็นสะพานปูน เนี่ยที่พี่ก็เดินไปนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นทางปูนนะคะ เป็นสะพานปูนที่เขาให้เราเดินไปชม ที่ประทับจารึกพระบรมพิไทยได้ขึ้นได้สองที่เลยนะคะ ร่มรื่นมาก มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะที่นี่ ทางนี้เขา ปิด อ๋อ มีปิดหลายที่นะคะ จะเปิดอีกทีตุลานู่นเนี่ย
วันที่อะไร 7ใช่ไหมวันที่ 7 ตุลา
ใช่ 7 ตุลานะคะถึงถ้าคนที่จะมาเนี่ยต้อง
เนี่ยออกพรรษา
ใช่ ออกพรรษาไปแล้วตอนนี้
เนี่ยถ้ำปิดหมด
ใช่ทางนี้
ถ้ำพระโพธิสัตว์ถ้ำมาธรรมชาติปิดหมด
เนี่ยค่ะเขาก็ปิดนะคะ เนี่ยเขาเขียนว่าปิดไว้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็ เที่ยวข้างล่างได้ค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาบอกดูแลต้อนรับดีมากนะคะ จะมีคนมาเที่ยวเยอะเนี่ย คือช่วงเสาร์อาทิตย์เขาบอก แต่นี่เรามาวันธรรมดานะคะ เราก็เลยมาก็เลยไม่มีใคร มีพวกเราแค่4คนเองนะคะ เงียบสงบมากเลย เราแทบจะไม่เห็นพระเลยนะคะ พระที่นี่ฉันมื้อเดียวด้วยนะคะ เขาบอก
ฉันแล้วกลับที่พักแล้ว
ใช่
กลับกุฏิแล้ว
เป็นพระเขาเรียกสายพระป่านะพี่ จะเคร่งมาก
เนี่ยทางสวยมาก
ใช่เนี่ยเขาให้ขึ้นไปข้างบน
ทางขึ้นไปอ่ะสวยมากเลย
ใช่ เนี่ยเราให้ดูนะคะ
แต่ปิด
ทางเนี่ย สะดุดนะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ทางขึ้นไปถ้ำพระโพธิสัตว์แต่เขาปิดนะคะ
ทางสวยมาก
ใช่ ตรงนี้ทางดีหน่อย อันนั้นจะเป็นทางเก่านะพี่ว่าเนาะ เนี่ยคุณเห็นไหมคะ
ทางสวยมากเลย
นี่ทุกคนเห็นนะป่าไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลย เห็นไหมคะ
น้ำไม่ได้ขึ้น
ต้นไม้เขียวชอุ่ม
สวยมากที่นี่สวยอยู่ใต้
เพราะว่าที่นี่มีต้นน้ำ
ต้อง
โอ้ถ้าไม่ได้มานี่เสียใจแย่เลยถ้ามาสระบุรีไม่ได้มา
มาก่อนวันที่ 7 มาช้ากว่าที่7
แต่อย่างว่าช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเขาปิดนะคะแต่ให้ชมข้างล่างได้ค่ะ
เป็นไงวัดหนองสีดา สวย เหมือนไม่มี ไปไหมวัดหนองสีดาไปท่องเที่ยวดู
นักท่องเที่ยว เราไปนั่ง
47 นาทีเองวัดใหม่สีดาที่สระบุรี
ต้นไม้ต้นใหญ่มากที่ชอบต้นนี้จัง
ถึง
สวย
47 นาที
โอ้ใหญ่มาก
อ๋อ
เนี่ยเขาห่มผ้า
นี่เป็นร้อยปีไหมเนี่ย
โอ้เกิน
เป็นร้อยปีพี่
อืม
มีตาไม้ด้วย
มีตาเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอ่ะ
เนี่ยห่มผ้าให้ด้วยนะเหมือนกับเขาบวชต้นไม้ไว้แล้ว
เออ อืม
มีลูกเทวดานะเนี่ยถ้าคนไทยนับถือใน
อืม
น่าจะมีอยู่
ศาสนา
ใหญ่ขนาดนี้เลยเป็นร้อยปีแน่ๆเนาะ
ใหญ่มาก เป็นร้อยปี
อืม
กว่าจะโตได้ขนาดนี้เนาะใหญ่มาก
มะขามเนาะ ใช่ไหม
ฮะใช่มะขามเหรอ
นี่
ใช่เหรอยุว่าไม่น่าจะใช่พี่
ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่มะขามอยู่ฝั่งนู้น
เป็นแบบต้นไม้ป่าพี่
เออ
ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะใบอะไรก็ไม่รู้บอกมะขามไม่ใช่
แล้วก็ได้อีกวัดหนึ่งอันนี้ก็เรื่องแค่10 โมงกว่า
แต่อยู่ตรงนี้ไม่มีเน็ต
วัดถ้ำโพธิสัตว์
11โมงพี่เต้ย
วัดถ้ำโพธิสัตว์
ได้ ได้
11 โมงค่ะ
ไม่มีเน็ต
3 เดือนจะไม่ได้ขึ้นถ้ำนะเธอเพราะแบบ3
ทางไปโคราช
เดือนนี้เขาไม่ให้ขึ้นถ้ำเพราะว่าเขาปิดไง
ก็คนแก่เขาก็อยู่ได้แค่นี้แหละ
ใช่
เขาก็เดินขึ้นได้
ใช่แค่นี้
อืม
อันนี้คือบริเวณของวัดนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วเราก็จะให้ดู รอบๆนะคะมีเจ้าแม่กวนอิมที่สระน้ำนะคะ มีภูเขาสูงๆตรงนู้นนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะพอเราขับรถเข้ามาหรือจะจอดข้างนอกก็ได้ก็จะไปทางนี้นะคะไปจอดรถข้างใน อันนี้คือพระเจดีย์นะคิดว่าเป็นพระเจดีย์แล้วก็ เราก็จะลากมานะคะมาดูทางนี้เป็นทางออกค่ะขับรถไปวนนะคะออก อันนี้เพื่อนเราก็เดินออกมาก่อน เราก็จะไปถ่ายป้ายชื่อนะคะ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะหมู่10ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ วัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะ เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน